สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังเรียนหน่วย การเรียนรู้นะคะที่ห้าก็คือความภาคภูมิใจในความเป็นไทยอยู่นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องคุณค่าและความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรม ในชุมชนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ตัวอย่างสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีคลิปนะคะการเรียน ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ
มาดูกัน สิ่งนะที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะอ่านะคะในท้องถิ่นเราแน่นอนต้องมีความภาคภูมิใจแน่นอนนะคะแต่ละท้องถิ่นนะคะย่อมมีสิ่งต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจเป็นเอกลักษณ์เป็นลักษณะเฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆแน่นอนนะคะอย่างเช่นสิ่งของสถานที่นะคะวัฒนธรรมประเพณีอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่านะคะมาดูกันนะคะว่าอะไรบ้างนะคะตัวอย่างเช่นนะคะอ่าพระปฐมเจดีย์นะคะจังหวัดนครปฐมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อมาเลยนะคะพุทธไสยาสน์นะคะวัดขุนอินทรประมูลจังหวัดอ่างทองนะคะอ่าก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นตัวอย่างนะโบราณสถานที่สำคัญเลยนะคะ รูปต่อมานะประเพณีผีตาโขนจังหวัดเลยอ่านะคะใครใครเคยเห็นไหมนะคะ อ่าผีตาโขนจังหวัดเลยนะถือว่านะเป็นภูมิปัญญาเป็นวัฒนธรรมนะคะอ่าของคนในพื้นที่เหมือนกันนะคะอ้าววัดก็ใช่นะคะวัดพระแก้วนะคะหรือว่าวัดศรีสนดารามนั่นเองนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครใครเคยไปหรือเปล่านะเด็กๆเคยไปไหมนะคะ นะคะอันนี้ก็คือพระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะองค์สวยงามมากเลยนะคะถือว่าเป็น โบราณสถานนะคะที่นะคะสำคัญของคนในท้องถิ่น
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้นะคะ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ตัวอย่างสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ ในท้องถิ่นของเรานั้นนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ เรามีความภาคภูมิใจใช่ไหมคะ เช่นสถานที่ต่างๆ ภาษาแล้วก็ประเพณีของเราใช่ไหมคะ อย่างเช่นสุพรรณบุรีนะคะ สถานที่ก็เช่นวัดป่าเลไลนะคะ ภาษาท้องถิ่นนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ ประเพณีนะคะก็จะเป็นประเพณีประเพณีที่ใกล้จะมาถึงนั่นเองก็คือประเพณีลอยกระทงใช่ไหมคะ ประเพณีนี้เด็กๆคงคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ อ่าคุณครูหวังว่านะคะเด็กๆนะคะ จะ มีความภาคภูมิใจนะคะใน ประเพณีของเรานะคะ ภาษาของเราหรือว่าสถานที่ ท้องถิ่นของเรานะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันซิว่าคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ